แบงก์ชาติเขาไม่ขายบาท ซื้อดอลลาร์ นะครับเพื่อประคองล่ะ นะทำไมเขาไม่ขายบาทซื้อดอลลาร์เพื่อประคองล่ะนะครับผมก็ อธิบายว่าเขาทำอยู่ครับแต่ตอนนี้ Impact ของ เอ่อ Impact ของตัวค่าเงินเนี่ย มันเจอดอลลาร์ที่มันกดเนี่ย ค่อนข้างมีนัยยะ มันเลยส่งผลให้อาจจะค่อยๆซื้อ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเขาก็ใช้คำว่าเอ่อเหมือนกับ จะใช้ว่าแทรกแซงก็ไม่รู้ใช้คำได้ intervene แล้วกันเออ นะครับก็ทำอยู่ นะครับแต่ว่าไอ้ประเด็นหลักประเด็นหนึ่ง หนึ่งครับ อ่านี่ นะครับคือต้องบอกว่าเอ่อเขาทำอยู่นะไม่ใช่เขาไม่ทำนะเขาทำอยู่แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้ นะครับเอ่อเหมือนกับทำแล้วอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นผลมากเพราะว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าตัวดอลลาร์เพียวๆเนี่ยมันกดแบบค่อนข้างมีนัยยะนะครับคำถามถัดมาเลยคือณตอนนี้สิ่งที่เราต้องเอ่อเตรียมต่อเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือ ผมอันนี้ผมไม่ได้ตอบแทนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มองในมุมมองในมุมมองนึงเป็นพิเศษนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าการแทรกแซงค่าเงินเนี่ยมันทำได้แบบค่อยเป็นค่อยไป นะบาง exporter ก็ถามว่าเอ้าทำไมแบงก์ชาติไม่ยันล่ะ จริงๆเขายันอยู่ แล้วเขาขึ้นจาก สองแสนห้าหมื่น เป็น สองแสนหกหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วด้วยสำหรับดอลลาร์ reserve ที่คุณเห็นดอลลาร์ reserve ที่มันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะนั่นก็คือการขายบาทซื้อดอลลาร์และ reserve ก็เพิ่มขึ้นซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแต่ยังเอาไม่อยู่นะเพราะว่า flow มันไหลเข้ามาจริงมันมี flow มันจากทั้งต่างประเทศมันไหลเข้ามาในในบอนด์ด้วยแล้วก็ผู้ส่งออกทองคำสอกขายทองคำปุ๊บขายดอลลาร์ซื้อบาท demand บาทเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ผมไม่นับ ไอ้ เอฟ ซี ดี ที่มันอยู่ สามสี่ หมื่นล้านที่แบบไม่รู้ว่าคนจะรอสักแปลงหรือเปล่านะนะครับไม่รู้จริงๆคือคนมันมีเงินค้าง exporter importer มีเงินค้างอยู่ เอฟ ซี ดี หลายหมื่นล้าน นะครับซึ่งถ้าเขาแปลงกับเขาไม่แปลงเนี่ยมันส่งผล นะครับว่าว่าเอ่อว่าว่าสมมติว่าถ้าแปลงออกมาจริงๆเนี่ยเอ่อเป็นยังไงแล้วถ้าไม่แปลงเนี่ยเป็นยังไง นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับมันมี สักครู่นะ ขออภัยจริงทุกท่านวันนี้ผมเปิด หกจอหมายถึงว่าหกไฟล์นะครับ มันเลยทำให้มันค้างๆนิดนึงนะทุกคน เนี่ย เนี่ยครับไอ้บัญชีบัญชี เอฟ ซี ดี ครับถ้าใครเป็น exporter importer จะรู้จักบัญชีนี้ดีนะครับ คือหลายคนก็งงว่าเฮ้ยไอ้ที่ขายมาเนี่ย เอฟ ซี ดี มันคัดลอสหรือเปล่าเพราะคนมันมีเงินดอลลาร์อยู่ในนี้เยอะ ประมาณ สามหมื่น กว่าเนี่ยเปิดให้ดูเนี่ยนะครับไม่ใช่ สามหมื่น กว่าแล้วสิ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วเนี่ย นะครับก็ไม่รู้ว่ามันกดลงมาซ้ำเติมหรือเปล่านะสำหรับบัญชี เอฟ ซี ดี นะครับอันนี้คือ Thai Bank เอฟ ซี ดี นะนะครับ เอ่อส่วนประเด็นหนึ่งที่ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมแบบ แทรกแซงเยอะมากไม่ได้ทำไมไม่กล้าที่จะซื้อเอ่อดอลลาร์เข้ามาแล้วขายบาทเพื่อประคอง จริงๆต้องบอกว่าถ้าใครจำได้นับไปตั้งแต่สมัยโรเบิร์ตไรท์ไทเซอร์กับสตีเวนมานูชิน สมัยปี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับอลองตามสองท่านนี้ดูนะชื่อว่าสตีเวนมานูชินกับโรเบิร์ตไลท์ไทเซอร์นะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะครับเคยออกมาพูดถึงเกณฑ์เขาใช้คำว่าเป็น Treasury เอฟ เอ็กซ์ Manipulation คือเป็นเกณฑ์ที่ทางสหรัฐอเมริกา เขาเล็งไอ้ประเทศคู่ค้าของเขา ว่า เฮ้ย คุณเนี่ย ตั้งใจที่จะทำค่าเงินตัวเองให้อ่อนค่า เพราะคุณเนี่ยจะได้ประโยชน์ต่อส่งออก นะครับในแง่ของคู่ค้า นะลองลองลองไปกดย้อนกันดูนะครับสตีเวนมานูชินกับโรเบิร์ตไรท์ไทเซอร์ผมจำได้เลยนะครับในช่วง เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยนะครับ เขาก็เลยมีเกณฑ์สามเกณฑ์ขึ้นมา หนึ่ง เกินดุลการค้าสหรัฐอเมริกา สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาต่อปีซึ่งอันนี้เกินกันหมดครับบ้านเราก็เกินเพราะบ้านเรา สี่หมื่น กว่า สองดุลบัญชีเดินสะพัดรวมมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สามการแทรกแซงค่าเงินสุทธิมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายใน สิบสอง เดือน ถ้าใครจำกันได้นะครับ ซึ่งมันก็ดูแล้วทรงบ้านเรานะครับต้องบอกว่าดูแล้วทรงบ้านเราเนี่ย มันแล้วก็หลากหลายประเทศนะครับ คือ เราอาจจะเข้าเกณฑ์ไปแล้วสองจากสามข้อ หรือบางท่านเคยพูดไว้ว่าอาจจะสองไปปลายแล้วด้วยซ้ำเกือบเกือบสามข้อแล้ว นะครับซึ่งอันเนี้ยมันทำให้การแทรกแซงค่าเงินของทางแบงก์ชาติ อาจจะทำได้ด้วยวิธีที่จำกัดครับ ผมเลยพยายามอธิบายว่า ก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าใครชอบบาทอ่อนใครชอบบาทแข็งอันนี้คือสุดแล้วแต่เลย แต่ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าทุกอย่างมันมี consequence ทุกอย่างมันมีเหตุและผล ไม่ใช่ว่าหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย จะตายกันแล้วนะ บาทแบบเนี้ย tariff ก็โดน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์บาทแข็งมาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ เอาสองอันบวกกันเท่าไหร่ สิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์หายไปอย่างเงี้ย ส่งออกตายกันหมด นะครับ ก็พยายามจะอธิบายนะครับ ซึ่งซึ่งก็ผมก็พยายามจะอธิบายว่า ผมไม่ได้มา defend แทนใคร แล้วผมพยายามจะอธิบาย concept ว่า เขาทำอยู่ ลองดูกดลองกด ยู เอส ดี Reserve จากแบงก์ชาติเองก็ได้นะครับ แต่ว่ามองในมิติมองในมุมหนึ่งก็คือมันโดนเกณฑ์ตรงนี้ของทางสหรัฐอเมริกาเขากั้นอยู่หรือเปล่า นะครับ ซึ่งบางทีบางประเทศผมจำไม่ได้มันมีมันมีเคยขู่แล้วนะ แต่มันยังไม่ได้บอกว่าใครคนไหนเข้าสามทับสามเนี่ยจะโดนอะไร นะครับ แต่ว่าแน่นอนอ่ะไอหนึ่งประเทศเนี่ยมันโดนกันหลายสิบ ไอ้ตัวทีไอหนึ่งเกณฑ์เนี่ยไอเกณฑ์ข้อแรกเนี่ยมันโดนกันเยอะ ไอข้อสองเนี่ยมันก็เริ่มโดนกัน แต่ไอข้อสามเนี่ยอย่างน้อยมันมีสิบสองเดือนย้อนหลังบางทีมันแบบเอ้ยเกินมาสิบเดือนนะไม่ถึงสิบสองเดือนนะแบบเนี้ย ซึ่งบ้านเราก็สองในสามไม่รู้ว่าสองอ่อนๆหรือสองแก่ๆนะ นะนี่ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับในประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับมุมมองค่าเงิน มุมมอง เอฟ ซี ดี มุมมองสามเกณฑ์ manipulation rules ของตั้งแต่สมัย เจ็ดแปด ปีก่อนของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันตอนนี้อาจจะ implement อยู่ก็ได้ นะครับ ถามเราเราก็มองว่าถ้าถามผมตอนนี้ก็คือสิ่งหนึ่งก็ ถ้าสมมตินับทุกอย่างคงที่ก่อนอ่ะ ก็ต้องลุ้น sell on fact สิบหก สิบเจ็ด กันยาเนี้ย ว่าถ้าสมมุติdot plot ปีหน้าอาจจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งมาเพียงแค่สองครั้ง ปีนี้ยังเป็น ยี่สิบห้า pip first cut ไม่ใช่ ห้าสิบ pip อยู่ ดอลลาร์อาจจะเด้ง ทองคำอาจจะลงนะครับ พอดอลลาร์เด้งทองคำลงแน่นอนครับ บาทเราก็จะฟื้นจาก สามสิบเอ็ดจุดห้า ที่เป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ฟื้นขึ้นมา เนี่ยผมว่าอันนี้ท่าง่ายในการลุ้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็ต้องดูว่าช่วงที่เหลือของปีนี้ ดอกเบี้ยจะลงเลยต่อไหม นะครับบางคนก็บอกว่าดอกเบี้ยลงรอบที่แล้วก็ลงนี่ มันก็ช่วยปัญหาไม่ได้ อันนี้ผมไม่ตอบแล้วกันนะนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งคือผมว่ามันก็ต้องแก้ว่าแล้วมันจะมีวิธีหา uncorrelation ทองคำกับบาทไหมไง เพราะคุณจะไปแก้ uncorrelate ทองคำบาทกับดอลลาร์เนี่ยไม่มีทาง คุณก็ต้องหาวิธีว่าเอ้ยแล้วทำไมในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทำไมทองคำกับบาททำไม R square ทำไม run regression ออกมา มันไม่มีความสัมพันธ์กันเหมือนกับทุกวันนี้ อ่ะอันนี้ผมถามกลับแล้วกันนะ ถูกไหม สิบปีที่ผ่านมาห้าปีเอ้ยไม่ห้าถึงสิบปีที่ผ่านมา ทองคำมันก็เป็นขึ้นมานี่ บาทมันก็ไม่ได้แข็งอย่างรอบนี้ อ่าบางแต่ยอมรับตอนนี้มัน new high จริงนะยอมรับ แต่ตอนนี้ทำไมแบบโอ้โหกลายเป็นบ้านเราทำไมเป็นหนึ่งในประเทศของภูมิภาคเลยที่ ที่ correlation เยอะสุดในในในทวีปเลยอะในภูมิภาคเลยอะนะครับก็ก็มันก็ต้องตอบคำถามตรงนี้เนาะว่าบ้านเราเป็นเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนตีอ่ะ blacksmith เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจ เขาเรียกว่าอะไรเอ่อนั่นแหละ แบบคนตีทองคำคนขุดทองคำคนขุดเหมืองแล้วก็เอาไปฝากขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้แต่ว่า เอ่อมันก็ต้องหา uncorrelate อ่ะ เพราะว่าในอดีตมันไม่ค่อยมี correlate นี่ตอนนี้มันมีแบบมีเต็มที่เลยอ่ะแทบจะเป็นกราฟเดียวกันเลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมาตอบคำถามว่าเฮ้ยบาทมันเป็นยังไงแล้วจะแก้เกมยังไงแล้วมองไปอนาคตยังไง นะครับอ่ะฝากไว้นะสำหรับมุมมองต่างๆว่าก็สองเรื่องเรื่องแรกลุ้น buy on dip แล้วกันแล้วที่ sell on fact ก่อนแล้วค่อย buy on dip สำหรับ หกสิบเจ็ด นี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ rebound นะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือไม่รู้เขา correlate เป็นยังไงส่วนเรื่องการ manipulate เราจะให้วิ่งวิ่งแบบโอ้จะไป สามแสนล้านเลยเพื่อดึง reserve เข้ามาโอ้ยใจเย็นๆนะจะแตะเบรกนิดนึงก่อนนะครับ